เมื่อเด็กติดเกมที่หลงไหลในเกมแข่งรถธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งได้ถูกคัดเลือกให้ไปลงสนามแข่งรถจริงๆมันคงจะเป็นเรื่องอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากใช่ไหมครับแต่ผมจะบอกว่านี่คือเรื่องจริงที่เปลี่ยนชีวิตของเด็กหนุ่มคนหนึ่งเคยนั่งเล่นเกมอยู่แต่ภายในห้องและกลายเป็นนักแข่งระดับโลกจนถึงทุกวันนี้และถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วเตรียมคาดเข็มขัดให้แน่นเพราะนี่คือสปอยแบบจัดเต็มของหนังเรื่อง GranTurismo แต่ว่าก่อนจะรับชมสปอยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับทางช่องหน่อยนะครับเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนมีชายคนหนึ่งที่อยากให้กีฬาแข่งรถนั้นเข้าถึงได้ง่ายเขาจึงสร้างเกมแข่งรถจำลองที่สมจริงที่สุดในโลกชื่อว่า GranTurismo ขึ้นมาหนังเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริง ยอนคือแฟนตัวยงของเกม จี ที หรือ GranTurismo นั่นแหละครับเขาทำงานหาเงินเพื่อซื้ออุปกรณ์ gaming ต่างๆเพื่อมาเล่น จี ที แต่ว่าการที่เขาอยู่ในห้องเล่นแต่เกมมันก็ไม่ได้ทำให้พ่อเขานั้นภูมิใจสักเท่าไหร่แต่ใครมันจะไปสนล่ะชีวิตของเราแม่งอยู่ในเกมเขาจึงเลือกที่จะปฏิเสธที่จะไปเตะบอลข้างนอกกับครอบครัวและเอามือจับพวงมาลัยเท้าเหยียบคันเร่งแล้วก็เข้าสู่สนามแข่งประเทศญี่ปุ่นแดนนี่คือเจ้าหน้าที่การตลาดคนหนึ่งครับของบริษัทนิกสันเขาได้เข้ามาเพื่อประชุมกับบอร์ดบริหารเพื่อจะเสนอโปรเจกต์ในการกระตุ้นยอดขายให้กับรถนิกสันโดยที่จะค้นหาเกมเมอร์ที่เล่นเกม จี ที มาเป็นนักแข่งจริงๆเพื่อที่จะเจาะตลาดกลุ่มคนที่เล่นเกมกว่า แปดสิบ ล้านคนให้อยากมีรถจริงๆและบอร์ดบริหารก็เห็นด้วยครับและบอร์ดบริหารก็ต้องการความมั่นใจเพราะบริษัทก็ไม่ได้อยากให้มีใครตายภายในสนามแข่งพวกเขาจึงอยากได้วิศวกรที่เชี่ยวชาญในด้านการแข่งรถมาคอยควบคุมแต่ไม่ว่าแดนจะโทรไปหาใครก็ไม่มีใครรับงานเผือกร้อนที่จะเอาเด็กติดเกมมาขับรถในสนามจริงๆและมันเหลือวิศวกรเพียงแค่คนเดียวที่ทางแดนนี่นั้นไม่อยากจะร่วมงานด้วยแต่เขาก็ยอมลดอีโก้ของตัวเองและมาหาแจ็คพร้อมกับพูดคุยกับโปรเจกต์ที่เอาเด็กติดเกมมาลงสนามจริงๆแต่ดูเหมือนว่าแจ็คไม่ได้สนใจเลยครับเพราะใครมันจะไปรู้ล่ะครับว่าเด็กกะโหลกที่ไหนจะได้มาลงสนามจริงๆแข่งรถจริงๆนั่นคือชีวิตที่ผิดพลาดนิดเดียวแค่เสี้ยววิก็อาจจะทำให้ตายได้ในด้านของยานเขาก็ได้มีปากเสียงกับครอบครัวเพราะครอบครัวนั้นอยากจะให้เขาเรียนต่อแต่ทางเดินของเขาอยากทำในสิ่งที่ชอบนั่นคืออยู่กับรถแข่งไม่ได้เหมือนกับครอบครัวที่ได้มุ่งไปทางกีฬาอย่างฟุตบอลทั้งพ่อและน้องในฝั่งของแจ็คเขานั้นก็ได้มากินข้าวกับทีมและคงจะเบื่อเต็มทีกับการต้องประจบสอพอเลียแข้งเลียขาไอ้ลูกคนรวยที่ขับรถนั้นยังไม่ค่อยจะเป็นมีดีเพียงแค่พ่อมันรวยแล้วสร้างทีมแข่งรถให้เพื่อไปแข่งกับคนอื่นถึงแม้ว่าแจ็คจะเห็นข้อผิดพลาดและเขาให้คำแนะนำแต่ไอ้ลูกคนรวยนั้นดันโมโหเพราะมันไม่ต้องการรับความเห็นต่างนอกจากมันเก่งเพียงแค่อย่างเดียวแถมยังด่าแจ็คแบบเทเสียเทหายไม่ได้มีชิ้นดีเอาข้อต่างๆแจ็คเคยผิดพลาดมาพูดกลางโต๊ะอาหารเพื่อให้ทุกคนหัวเราะแจ็คได้ลุกขึ้นกลางวงอาหารและได้โทรไปหาแดนนี่ทันทีครับเขาเลือกจะรับงานโปรเจกต์บ้าๆจากบริษัทนิกสันโดยที่จะสอนเด็กกะโหลกติดเกมบางคนที่กำลังจะได้รับเลือกมาลงสนามจริงๆจากการส่งตั๋วเชิญผ่านเกม จี ที และยานก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่ได้รับตั๋วนั้นเขาจึงรีบออกจากงานและรีบมาที่ร้านเกมทันทีเมื่อเขากดไปอ่านตั๋วเชิญนี่คือโอกาสครั้งเดียวในชีวิตที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ทุกๆคนเห็นว่าจากเด็กติดเกมรถแข่งที่ครอบครัวไม่อยากสนับสนุนเพราะมันเกินเอื้อมเกินไป จะกลายเป็นนักแข่งจริงๆภายในสนามแข่งที่เต็มไปด้วยความเร็วรถราคาแพงและเสียงเบรกที่คอยดังเมื่อเท้าเหยียบเขาจึงตั้งใจซ้อมลองวิธีใหม่ๆที่จะเอาชนะคู่แข่งทุกๆคนแต่เมื่อน้องของเขาพูดถึงชื่อผู้หญิงคนหนึ่งใครๆก็ต้องรู้ครับว่าอะไรมันสำคัญกว่าเขาโดดซ้อมไปเพื่อจะไปกินเบียร์กับก๊งน้องของเขาแถมยังขโมยรถของพ่อออกไปอีกด้วยในระหว่างที่พวกเขาก๊งเหล้าก๊งเบียร์กันอย่างมีความสุขยานเป็นคนเดียวครับที่ไม่ได้ดื่มแต่ก็ไม่มีใครเข้าใจเขาเกี่ยวกับเกมรถแข่งที่เขาเล่นขากลับยานเป็นคนที่ขับรถครับเพราะเขานั้นเป็นคนที่ไม่เมาและไม่ดื่มแอลกอฮอล์แต่ว่าไอ้พวกที่เมาจากรถข้างๆดันมาชนรถของยานซะได้แต่คนมันจะซวยยังไงก็ต้องซวยครับเพราะอยู่ตำรวจดันขับรถตามหลังมาเฉยเลยแถมยังเรียกพวกเขาทั้งสองคันให้จอดเขาได้แต่นั่งมองและนั่งคิดอะไรภายในรถเขาไม่อยากจะเสียโอกาสในการที่อยากจะเป็นนักแข่งในสนามจริงเขาจึงเลือกที่จะเหยียบคันเร่งเพื่อหนีตำรวจใช้ skill จากการเล่นเกมเพื่อปลด achievement ในชีวิตจริงและพวกเขานั้นก็บรรลุเป้าหมายในการหนีตำรวจได้สำเร็จแต่มันก็หนีพ่อไม่ได้ครับพ่อนั้นอยากจะเขกกะโหลกของไอเด็กสองคนนี้จริงๆที่ทั้งไปเมาและเอารถไปชนในตอนเช้ายานจึงต้องมาช่วยพ่อของเขาทำงานที่รางรถไฟแต่นั่นไม่ใช่การลงโทษที่เขาเอารถไปพังหรือขโมยรถออกไปโดยที่ไม่ขอแต่นี่คือการบอกว่าการที่ยานนั้นเล่นแต่เกมอยู่ภายในห้องและสนใจแต่รถแข่งไม่มีแผนรองรับอะไรเลยในอนาคตก็มาทำงานกับพ่อซะดีๆแต่ยานเองเลือกที่จะปฏิเสธครับเขาเลือกที่ทำตามความฝันโดยการเลือกที่จะไปร้านเกมเพื่อแข่งรอบคัดเลือกตามคำเชิญของ GranTurismo เขามาทันในการปล่อยตัวเพียงแค่สามวิเท่านั้นในขณะที่เกมกำลังเริ่มเพื่อชิงตั๋วในการเข้าไปที่ จี ที Academy คนที่จะได้เป็นนักแข่งจริงๆต้องชนะและมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นและนี่ไม่ใช่เพียงแค่ simulator แต่เป็นการแข่งขันจริงๆเขาได้ใช้จิตวิญญาณแห่งการแข่งไม่ใช่เพียงแค่เครื่องคอนโซลที่คอยเล่นเกมแต่นี่มันคือสนามแข่งจริงๆในชีวิตของยานเขาได้ใช้ความสามารถของตัวเองไล่แซงทุกๆคนขึ้นมาทีละคันทีละคันจนมาถึงการชิงอันดับที่หนึ่งเขาได้เหยียบมิดไมล์อัดเต็มสูบจนชนะเป็นอันดับหนึ่งจนได้ครับและเขาก็ได้รับเลือกในการเข้าสู่แคมป์ จี ที Academy ยานได้บอกลาพ่อบอกลาแม่ถึงแม้พ่อเขานั้นจะไม่สนับสนุนให้เขาเป็นนักแข่งรถแต่คงห้ามอะไรไม่ได้ครับเขาเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าและตรงมาที่ จี ที Academy ทันทีพร้อมกับนักแข่งที่ชนะจากทุกมุมโลกอีกสิบคนเพื่อชิงโอกาสในการที่จะแข่งรถจริงๆเป็นนักแข่งจริงๆไม่ใช่เพียงแค่เกมจำลองหรือร้านเกมที่พวกเขาเคยเล่นและถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าพวกเขานั้นคือนักแข่งที่ถูกคัดเลือกจากเกมในด้านของแจ็คแจ็คนั้นได้ขึ้นมาพูดปลุกใจครับแต่มันคงเป็นพลังงานบวกเชิงลบเพราะว่าเขาไม่เชื่อว่าคนที่อยู่แค่ตู้เกมและหน้าจอคอมจะขับรถจริงๆและเอาชนะนักแข่งจริงๆได้และนี่มันคงเป็นครั้งแรกที่ผู้เล่นทั้งสิบคนที่ได้ผ่านการคัดเลือกจากเกม จี ที จะได้ขับรถจริงๆในสนามจริงครับพวกเขาได้ฝึกทั้งการซิ่งการหาลายในการแซงและการเบรกที่ถูกจังหวะพวกเขาทั้งสิบคนต้องฝึกการทดสอบในหลายๆแบบเพื่อจะได้รู้ว่าทักษะจากการแข่งรถภายในเกมของใครจะนำมาใช้ในสนามจริงได้บ้างทุกการซ้อมมันโหดขึ้นเรื่อยๆแถมยังต้องเอาชนะคู่แข่งและเอาชนะแจ็คที่คอยดูถูกทุกๆคนในระหว่างการฝึกใครเองที่ไม่ผ่านเกณฑ์แจ็คก็จะค่อยตัดออกไปทีละคนครับแม้แต่ตัวของยานเองเขานั้นได้ขับรถไปกับแจ็คแต่เขานั้นไม่กล้าแซงและเขาได้เหยียบเบรกจนรถนั้นพุ่งชนกับข้างสนามทำให้แจ็คนั้นโมโหมากพร้อมที่จะตัดยานออกจากการแข่งขัน แต่ยานก็ได้บอกเหตุผลว่าการที่เขานั้นเบรกไม่อยู่เพราะว่าเบรกนั้นมันร้อนจนเบรกด้านแต่ไม่มีใครเชื่อหรอกครับเพราะใครจะไปเชื่อว่าเด็กติดเกมนั้นจะมีความรู้เกี่ยวกับรถได้ดีขนาดนี้แจ็คจึงให้คนเอาไปลองขับแต่มันก็เป็นอย่างที่ยานบอกครับว่าเบรกมันร้อนจนทำให้เบรกด้านทำให้แจ็คได้เข้ามาคุยกับยานว่ารู้เรื่องแบบนี้ได้อย่างไรยานจึงได้บอกเหตุผลที่เขารู้เรื่องพวกนี้เพราะวันวันเขาใช้ชีวิตอยู่กับเกมเขาแต่งรถใน จี ที วันละหลายชั่วโมงเรื่องนี้สำหรับแจ็คมันอาจดูไร้สาระและแจ็คก็ได้มอบข่าวดีให้กับยานครับว่ามีหนึ่งในผู้เล่นนั้นถูกคัดออกและยานคือห้าคนสุดท้ายที่ต้องแข่งในสนามจริงเพื่อชิงอันดับที่หนึ่งเพื่อกลายเป็นนักแข่งจริงๆและนี่คือโอกาสสุดท้ายของยานด้วยครับตอนเช้ารถทั้งห้าคันจอดเรียงกันบนสนามเตรียมพร้อมให้นักแข่งที่ผ่านการคัดเลือกจาก จี ที มาคอยจับมันในรอบสุดท้ายมันถูกปลดปล่อยด้วยไฟสีเขียวและเท้าที่เหยียบลงไปที่คันเร่งยานได้สตาร์ทในอันดับที่ห้าแต่เขานั้นก็ใช้ความสามารถและสิ่งต่างๆที่ฝึกฝนมาภายในแคมป์ค่อยๆแซงขึ้นไปทีละคันจนถึงอันดับที่สองเขาได้ขับเคี่ยวและแย่งชิงอันดับหนึ่งจากแมตตี้จนกระทั่งถึงรอบสุดท้ายทั้งคู่เป็นนักแข่งที่มีฝีมือไม่ใช่เพียงแค่ในเกมแต่ในชีวิตจริงด้วยและไม่มีใครยอมใครเพราะนี่คือโอกาสสุดท้ายที่เขานั้นจะได้เป็นนักแข่งอาชีพในชีวิตจริงเมื่อใกล้ถึงเส้นชัยทั้งคู่นั้นต่างเหยียบมิดไมล์เพื่อที่แย่งชิงความเป็นที่หนึ่งและมันตัดสินเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวเท่านั้นครับจนถึงขั้นที่ต้อง replay ดูและผล replay ยานคือผู้ชนะแต่ว่าแดนนี่นั้นอยากให้แมตตี้นั้นชนะมากกว่าครับเพราะฝีมือในการแข่งรถใครๆก็ฝึกฝนกันได้แต่ฝีมือในการรับมือกับนักข่าวตัวของแมตตี้กลับทำได้ดีกว่ายานเป็นอย่างมากแต่ผลสรุปนั้นก็ออกมาแล้วครับว่ายานนั้นคือผู้ชนะแบบบริสุทธิ์ทุกคนภายในค่าย จี ที Academy ต่างมายินดีกับยานแม้ในตัวแมตตี้เองก็เถอะเขานั้นก็อยากจะบอกข่าวดีนี้ให้กับทางครอบครัวรู้เขาจึงเลือกโทรไปหาที่บ้านแต่พ่อของเขากลับไม่อยู่ครับพ่อของเขาไปดูน้องแข่งบอลแต่แม่เขานั้นก็ยินดีและภูมิใจในตัวเขาทีมของนิสสันได้ขึ้นเครื่องบินส่วนตัวเพื่อบินตรงไปยังเวียนนาและเขาเองก็ได้รับข้อเสนอจากทางนิสสันครับว่าต้องเข้าอันดับที่สี่สนามใดสนามหนึ่งให้ได้เพื่อได้รับใบอนุญาตในการแข่งรถและทางนิสสันจะเซ็นสัญญาด้วยถึงแม้ว่ายานจะยังไม่พร้อมแต่ตัวของแจ็คนั้นก็จะปั้นเขาทั้งสภาพร่างกายและจิตใจและไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเจออะไรที่แมงแมงแม้แต่ช่างคนไหนที่ไม่ชอบขี้หน้าก็ให้มาฟ้องแจ็คได้ทันทีครับเพราะว่าแจ็คเองก็เคยเป็นนักแข่งระดับฝีมือและเป็นตำนานของการแข่งรถเช่นกันและสนามแรกในการแข่งของยานนั้นก็มาถึงครับเขาพยายามทำสมาธิก่อนที่จะลงสนามเขาพยายามแข่งขันและฟังแจ็คทุกอย่างและเหมือนเดิมครับฝีมือของยานนั้นเป็นอะไรที่ดีมากๆเขานั้นค่อยๆไล่แซงทีละคันทีละคันในแต่ละรอบสนามจนเกือบถึงรอบสุดท้ายตอนนี้เขาได้อยู่อันดับที่สี่และอันดับที่ห้านั่นคือแคปป้าทีมเก่าของแจ็คถึงแม้ว่าแจ็คนั้นจะคอยเตือนว่าให้ระวังการเล่นสกปรกจากแคปป้าแต่มันคงไม่ทันแล้วครับเพราะแคปป้านั้นพุ่งชนหลังรถของยานทำให้รถนั้นหมุนจนออกไปที่นอกสนามจากอันดับสี่เขานั้นตกไปอันดับบ๊วยหรืออันดับที่ยี่สิบเจ็ดนั่นแหละจากความสำเร็จของเด็กติดเกมที่กำลังจะเข้าที่สี่และได้ใบอนุญาตในการแข่งรถกลายเป็นไอ้โง่คนหนึ่งที่เคยติดเกมและถูกเลือกมาแข่งรถพร้อมทั้งจบอันดับสุดท้ายของสนามแต่ก็ไม่เป็นไรครับยานจะมีโอกาสครั้งที่สองแบบซื้อหวยเสมอแต่ว่าการซื้อหวยครั้งที่สองนั้นมันดันออก สองสาม ครับอันดับที่ยี่สิบสามยังไม่ดีพอในการได้ใบอนุญาตในการแข่งรถแต่ก็ไม่เป็นไรครับหวยก็มีงวดหน้าเสมอนั่นแหละแถมฝีมือของยานนั้นก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับจากอันดับโหล ขึ้นมาอันดับที่ ยี่สิบสาม อันดับ สิบเจ็ด แล้วอันดับ แปด แต่ว่านั่นมันก็ยังไม่ดีพอครับ เพราะต้องจบอันดับสี่เท่านั้นถึงจะได้ใบอนุญาตในการแข่งรถ และนี่คือสนามสุดท้ายที่ยานจะต้องทำให้ได้ เขาถูกดูถูกจากหลายๆคนว่าเด็กติดเกมนั้นจะมาเป็นนักแข่งมืออาชีพได้ยังไง เพราะฉะนั้นเขาก็มีหน้าที่ในการพิสูจน์ตัวเองให้กับทุกๆคนได้รับรู้ว่าเด็กติดเกมคนนี้จะเข้ามาพลิกวงการแข่งรถ และในสนามนี้เขานั้นก็ได้พยายามเต็มที่ ถึงแม้จะโดนแคปป้ากับผู้เล่นคนอื่นๆนั้นพยายามเล่นสกปรกหรือแม้ว่ารถของเขาจะได้รับอุบัติเหตุจากการชนของแคปป้า แต่ตอนนี้ยานทำได้สำเร็จแล้วครับ เขาจบอันดับที่สี่พร้อมคว้าใบอนุญาตในการแข่งรถทุกๆคนที่อยู่ในพิกต่างอึ้งและไม่เชื่อเลยครับว่าเด็กติดเกมอย่างยานนั้นจะสามารถแข่งชนะนักแข่งมืออาชีพจริงๆ จนจบอันดับที่สี่และคว้าใบอนุญาตในการแข่งรถได้ แต่แจ็คก็พยายามบอกยานว่าเขานั้นมีความสามารถและมีพรสวรรค์มากๆในด้านการแข่งรถ พวกเขานั้นมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาลงสนามจะดูเหมือนว่าโลกนั้นช้าลง แถมในตอนนี้หลังจากที่ยานนั้นชนะและเข้าอันดับที่สี่ได้ เขาก็เริ่มมีแฟนคลับมาขอลายเซ็นและกล้าที่จะโทรไปหาผู้หญิงที่เขาแอบชอบ ในด้านของทีมนิกสัน เขานั้นก็ได้มอบสัญญาให้กับยาน และนี่คือการจุดประกายให้กับเกมเมอร์ทั่วโลกรู้ หรือแม้แต่เด็กเกาะเบาะตามร้านเกมก็เถอะว่าเขาถ้ามีความฝันและวิ่งตามความฝันอย่าหยุดก็จะสามารถประสบความสำเร็จแบบยานได้ หลังจากที่การสัมภาษณ์เสร็จแล้วพร้อมกับเซ็นสัญญาของยาน ยานก็ได้ไปท่องโตเกียวกับคนที่เขาชอบ เขาได้ไปทุกๆที่ในเมืองที่เขาฝันว่าอยากจะมามากที่สุดในชีวิต หลังจากการฉลองนั้นเสร็จแล้ว เขาก็ต้องกลับมาลงสนามแข่ง และมันก็เช่นเคยครับ ยานทำผลงานได้ดีภายในสนาม พยายามที่จะแซงขึ้นไปจนถึงอันดับที่สอง เขานั้นมั่นใจเต็มที่ และเขาก็ได้อัดเต็มสูบเพื่อจะคว้าอันดับที่หนึ่ง แต่เขานั้นลืมไปครับว่าทางข้างหน้านั้นเป็นเนิน ทำให้เมื่อรถเร่งความเร็วสูงจนเกินไป รถของยานนั้นได้เหินออกไปนอกสนาม และเกิดเป็นอุบัติเหตุร้ายแรง เขานั้นถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาเป็นการด่วน โดยเฮลิคอปเตอร์ แถมอุบัติเหตุที่ร้ายแรงในครั้งนี้ มันยังถูกเฝ้ามองโดยพ่อและแม่ของเขา และจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ นอกจากยานจะได้รับบาดเจ็บแล้ว เขายังทำให้มีคนเสียชีวิตอีกหนึ่งคน นั่นคือผู้ชมที่นั่งอยู่ข้างสนาม มันยิ่งทำให้ความรู้สึกของยานยิ่งดิ่งลงเข้าไปอีก เมื่อรู้ว่ามีคนตายเพราะเขาเอง ไม่ว่าใครก็ตามที่พยายามฟื้นฟูสภาพจิตใจของเขา มันก็ไม่ได้ทำให้ตัวของยานนั้นดีขึ้นเลย จนแจ็คนั้นมาเปิดของขวัญที่ยานเคยซื้อให้ หลังจากที่เขาได้เซ็นสัญญากับนิกสัน นั่นคือเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม มันทำให้แจ็คไปหายานที่ห้อง พร้อมทั้งพาเขาไปยังจุดเกิดเหตุ และแจ็คก็ได้เล่าถึงเหตุผลที่เขาเลิกเป็นนักแข่งรถ เพราะว่าเขาก็เคยคว่ำและทำให้คนตายภายในสนามเช่นกัน ไม่มีใครเคยโทษว่าเป็นฝีมือของแจ็ค แต่เขาก็รู้สึกผิดจนไม่อยากจะกลับไปแข่งอีก เพราะนั่นคือความรู้สึกผิดภายในใจ และทำให้เขานั้นเสียขวัญจนถอดใจ แต่ว่าแจ็คเองก็พยายามเตือนยานครับ ว่าถ้าหากว่าหยุดตอนนี้ก็จะไม่มีทางรู้เลย ว่าเส้นทางในอาชีพนักแข่งของเรานั้นมันไปไกลได้แค่ไหน และแจ็คเชื่อว่าเขานั้นไม่ใช่คนที่ถอดใจกับอะไรง่ายๆ และได้สั่งให้ยานไปขับรถให้ครบรอบ และนี่คือคำเตือนคำปลอบใจ และคำที่กระชากสติกลับมาให้กับยานครับว่าเรานั้นพยายามมามากแค่ไหนกว่าจะมาถึงวันนี้และทำไมเราถึงต้องมาหยุดกับเพียงความรู้สึกผิดตอนนี้ด้วยล่ะและถึงแม้ feeling ของยานนั้นจะกลับมาจากการฟื้นฟูและการให้กำลังใจของแจ็คแต่ในโลกแห่งความจริงทีมต่างๆกลับพยายามปฏิเสธใบอนุญาตที่ยานนั้นได้รับแถมยังมีการรณรงค์ว่าจะไม่ให้มีนักแข่งจากเกมจำลองเข้ามาอยู่ในสนามจริงในด้านของบริษัทนิกสันเองก็กำลังมองเรื่องยุบโครงการอยู่ครับเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสที่พวกเขานั้นจะต้องแสดงฝีมือเพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่านั่นเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุและไม่ใช่ความผิดของยานแต่ในการพิสูจน์นั้นมันก็คือการต้องขึ้นได้โพเดียมอันดับที่หนึ่งในสนามเลอมังสนามที่มันเคยทำให้แจ็คนั้นจบเส้นทางการเป็นนักแข่งและวันแข่งจริงในสนามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเลอมังก็มาถึงและการแข่งในครั้งนี้ได้มีเพื่อนร่วมทีมที่เคยอยู่ใน จี ที Academy เข้ามาช่วยยานด้วยครับแถมยังมีการเปลี่ยนรถใหม่ที่ทั้งเบากว่าเร็วกว่าและเข้าโค้งได้ดีกว่าและพ่อของยานก็ยังมาให้กำลังใจเขาถึงห้องแต่งตัวและวันนี้แหละครับคือวันที่ยิ่งใหญ่วันที่ทำให้ทั่วโลกนั้นเห็นว่าเด็กที่ติดเกมและเล่นเกมเพียงแค่ภายในห้องของเขาก็สามารถทำทุกๆอย่างได้ถ้าหากว่ามุ่งมั่นและมั่นใจในความฝันของตัวเองธงที่เริ่มการแข่งขันนั้นก็ได้ถูกส่งมอบมาที่สนามโดยกองทัพฝรั่งเศสพร้อมทั้งเสียงเชียร์ที่ดังขึ้นและเสียงเครื่องยนต์ที่ดังทั่วสนามไฟเขียวที่จุดสตาร์ทคือสัญญาณว่าการแข่งขันนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วรถทุกคันนั้นได้เหยียบเต็มสูบเพื่อที่จะแย่งชิงความยิ่งใหญ่และความเป็นที่หนึ่งในสนามเลอมังในการแข่งช่วงแรกๆนั้นได้เกิดอุบัติเหตุมากมายและรถชนที่เกิดไฟไหม้ข้างทางมันทำให้ตัวของยานได้มี flashback ที่เกิดขึ้นตอนที่เขาเกิดอุบัติเหตุและมีคนเสียชีวิตเขาแทบจะเหยียบคันเร่งไม่ได้เพราะเขารู้สึกผิดและจมอยู่กับความผิดนั้นเหมือนกับคนที่จมน้ำที่ออกจากคนเก่าไม่ได้สักทีแต่ว่าแจ็คนั่นแหละครับคือคนที่กระชากความรู้สึกของยานออกจากหลุมแล้วมาโบยตีซ้ำเพื่อให้เขานั้นมีกำลังใจในการแข่งและเมื่อเขาได้สติกลับคืนมาเขาจึงได้ใช้ความโมโหไล่แซงรถทุกคันที่อยู่ข้างหน้าและได้ทีมเวิร์กที่ดีจากการที่ฝึกด้วยกันใน จี ที Academy มันทำให้หลายๆคนเริ่มคิดแล้วว่าทีมทีมนี้ทีมที่มาจากเกมจำลองนั้นคือคนที่สามารถแข่งรถได้จริงพวกเขานั้นต้องแข่งรถตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่เช้ายันเย็นจนไปถึงค่ำไม่ว่าสภาพอากาศนั้นจะเป็นยังไงสายตาทุกๆคนภายในทีมนิโมนั้นมีแต่ความมุ่งมั่นเพื่อที่จะเอาชนะไม่ว่าจะเป็นทั้งความเหนื่อยความง่วงและความล้าและตะคริวจากเพื่อนร่วมทีมครับเพื่อเป้าหมายเดียวกันในการเป็นที่หนึ่งในสนามที่ยิ่งใหญ่และเวลานั้นก็เหลือไม่มากแล้วในการเข้า pit ครั้งสุดท้ายมันได้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นจนต้องใช้เวลาที่นานมากและทีมนิโมนั้นก็ตกไปอยู่อันดับที่เก้าแต่มันถึงเวลาของพระเอกที่ขี่รถขาวมากู้สถานการณ์และในสถานการณ์นี้เขาได้ขับในสนามเลอมังมาเป็นเวลากว่าพันชั่วโมงและกว่าหมื่นรอบในสนามและยานก็จำได้ว่าการที่สร้าง จี ที Academy ขึ้นมาก็เพื่อให้รู้ว่าเด็กที่ติดเกมสามารถที่จะแข่งรถได้และเอา trick ต่างๆจากเกมมาเอาชนะคู่แข่งจริงๆและเขาก็ได้ใช้ trick นั้นในการแซงรถแต่ละคันพร้อมทั้งทำสถิติจบรอบได้เร็วที่สุดอีกด้วยและตอนนี้การแข่งขันเลอมัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เดินทางมาถึงรอบสุดท้ายยานอยู่อันดับที่สี่และแคปป้าอยู่อันดับที่สามพวกเขาต้องขับเคี่ยวกันว่าใครมันจะเจ๋งกว่ากันในการขึ้นโพเดียมแต่ไม่ว่ายานนั้นจะพยายามแซงเท่าไหร่แคปป้านั้นก็กันเอาไว้ได้จนถึงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะถึงเส้นชัยยานได้แซงแคปป้าได้สำเร็จก่อนที่เขานั้นจะอัดเต็มสูบเหยียบคันเร่งมิดเท้า พร้อมทั้งประคองรถด้วยสายตาที่มุ่งมั่นตรงไปยังเส้นชัยธงลายหมากรุกขาวดำโบกสะบัดอยู่ข้างสนามนั่นคือสัญญาณบอกว่านี่คือรอบสุดท้ายแต่จนแล้วจนรอดยานนั้นก็ชนะในการแข่งครั้งนี้และเข้าอันดับที่สามจนได้ความสำเร็จของเด็กติดเกมที่เข้าอันดับสามจากความพยายามของพวกเขาในสนามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกพวกเขาได้ขึ้นโพเดียมเพื่อรับรางวัลและเฉลิมฉลองในการดื่มแชมเปญและทีมรถแข่งที่คิดโปรเจกต์อะไรบ้าๆขึ้นมาพวกเขาเหล่านี้ได้เปลี่ยนโลกของรถแข่งไปตลอดกาล